อ่าสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้วันที่หนึ่ง มีนาคมสองห้าหกห้าครับ อ่าคลิปนี้เราได้รถเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผม เพิ่งจะเข้าได้เข้ามาเมื่อเช้านี้ฮะ อันนี้เดิมทีเป็นรถเก่านอกนะครับ เจ้าของออกมาใช้งานได้สองปีครับ แต่แกไม่ค่อยได้ล้างนะฮะก็เลยเปิดปะนิดนึงนะครับ รถคันนี้เป็นรถดันดินนะครับไม่ได้ไถที่ครับระบบไฮดรอลิกไม่เคยท่อนหลังไม่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับผม นะฮะ แก รับเหมาทำทางอยู่ครับ เจ้าของเดิมนะฮะอันนี้ได้มาจากอุตรดิตถ์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เทอร์โบแท้จากนอกเลยครับ นี่ฮะปั๊มแถวนะฮะเจ้าดีโต นะครับผม เดินไปตู้แอร์นะครับตู้แอร์อยู่ฝั่งนู้นครับ ไกลๆนู่นครับผม นี่เราถอดตู้ตู้ลงนะฮะเดี๋ยวเราจะทำเป็นรถ บังโคลนธรรมดานะครับ คันนี้เป็นเกียร์กลางแล้วนะครับผม เจ้าของเดิมได้เปลี่ยนเกียร์มาแล้วนะฮะ บอกเกียร์ข้างใช้ได้ปีกว่าพังฮะก็เลยยกเกียร์กลางมาใส่ลูกแสนกว่าบาท ครับเกียร์สวยเลยฮะยังแน่นตึกอยู่เลยฮะโค้ดเกียร์ ดี สอง เอ็น เอ็น นะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเช็คสภาพใหม่ทำสีเปลี่ยนยางบิ้วใหม่ทั้งคันนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจต้องการรถเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอาไปใช้งานนะครับ ลองดูคันนี้นะฮะ เช็คสภาพใหม่ทั้งคันเราจะขายอยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาทเปลี่ยนเทอร์โบด้วยนะครับ เราจะติดตั้งอุปกรณ์ ดันดันหน้าของ ซี เอ็ม ที ครับพอดีที่บ้านเรามีมือสองอยู่นะฮะชุดหนึ่ง แล้วก็จานหลังจะเป็นผ่านพวนเจ็ดจานของ ซี เอ็ม ที ครับ เดี๋ยวพาชมรอบรถฮะ ครับแกใช้ไม่ได้ล้างเลย รถบริษัทนะครับ เดี๋ยวเทอร์โบเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม ยางใหม่สี่เส้นครับ ทำสีใหม่ทั้งคันนะฮะ ดูครับดูเดี๋ยวพาไปดูท่อนท้ายครับ สวยๆเลยครับเห็นไหมหูลาก แขนลากแขนแบนนี่ หูสะโพกรูสลักสวยมาก นะครับ เนี่ยครับผมเกมมีแขนลากมาสองข้างไม่เคยใช้งานเลยครับผมดูฮะ สวยๆแบบนี้ครับ กระทะก็สวยนะฮะ ถ้ายางไซส์ยางนี่เป็นสามสิบนะครับ สิบแปดจุดสี่สามศูนย์หรือสิบห้าสามสิบครับ นะฮะ ยางหน้าเก้าสิบสองจุดสี่ทับยี่สิบสี่ครับ สำหรับคันนี้นี่ถ้าเสร็จแล้วเราจะขายอยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท นะฮะจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับจดทะเบียนให้พร้อมนะครับคันนี้เดิมทีเป็นอินวอยอยู่ฮะแต่ไม่ได้ขึ้นเล่ม เดี๋ยวทางร้านเราจะไปจัดการจดเป็นเล่มทะเบียนให้เรียบร้อยครับ นะฮะ ครับถ้าใครชื่นชอบและสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับผม โทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกับเราได้นะครับสามารถสั่งจองได้เลยนะครับผมใช้เวลาเช็คประมาณสามสิบวันครับเสร็จนะฮะ เราจะเช็ค ให้ใช้งานได้ทุกระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ พี ที โอ ระบบสองเพลานะครับ ระบบเกียร์ระบบเครื่องระบบคันหน้าเช็คใหม่หมดนะครับ นะฮะ เหมือนกับที่เคยเคยทำทำไปนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์เบอร์โทรศัพท์นะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับและรับชมนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ